วัสดีตอนเช้าจ้า Good morning มื้อนี้เฮามา ตื่นแต่เช้าเดี๋ยวเฮาเปิดน้ำรดผักก่อนพี่น้อง เปิดน้ำก่อน รดผักจักหน่อยก่อนเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งประตูโขงวัดงามงาม เดี๋ยวรดผักสักหน่อยก่อนนะ เมื่อกี้รดไปแล้ว ตอนนี้หกโมงนะคะทุกคน ยายน่าสิหดแล้วเด้นี่ เปียกหมดแล้ว โอเค รดน้ำตอนเช้าๆ บรรยากาศดีๆ เออโอ้ย เราลืมว่าเราจะพาไปดูประตูวัดแล้วเรามาทำต่อกันดีกว่า พาไปเบิ่งประตูโขงวัดงามๆเด้อ พี่น้องเอ้ย อ่ะ ไปเลยจ้ะ บ้านยายก็จะอยู่ติดวัดนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปชมนี่กันดีกว่า นี่เห็นบ่ นี่เลย สวยไหมคะ มีพญานาค เพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่เด้อจ้ะ มีพญานาค ประตูโขงวัด <coughs> งามบ่นอ ขอไปดูใกล้ๆค่ะ สาธุบุญบารมีลูกเด้อ ผู้เห็นก็ให้โชคโชคมันมานเด้อสาธุ ให้ลูกโชคลูกหมานในเด้อ ขอบารมี องค์ท่าน ขอให้ โชคโชคมันหมานเด้อเดี๋ยวสิ นำน้ำแดงมาถวายกับท่านดอก สาธุ อันนี้ประตูวัดนะคะทุกคน นี่เลย สาธุองค์ท่าน โชคโชคมันมัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา นี่เลยจ้ะ บ้านยายก็อยู่ติดวัดแบบนี้เลย นี่องค์ <coughs> สวยบ่ทุกคน สวยไหมคะ ประตูวัด จ้ะ นี่แหละ บ้านยายพุ่นกับบ้าน ยาย ข้างวัดติดวัดเด้อจ้ะทุกคน ดินนี้เราก็จะทำกำแพงนะคะ เดี๋ยวเราจะดันเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวรอ รถมาเกตก่อนเด้อ อาจจะขวางทางนิดหน่อย นี่เลยบรรยากาศคุณยายบ้านคุณยาย นี่บ้านเขยหล่าเด้อจ้ะ อันนี้ก็ ไปอีกเส้นหนึ่ง เข้าในหมู่บ้าน เบื้องโดยรอบ ใกล้วัด ติดกับวัดค่ะทุกคน บ้านเราก็ต้นไม้เยอะอยู่นะ ก็น่าอยู่คือกันแหละบ้าพุ่นกาแฟ บุกม่วงกำลังสิจับดอก มะม่วงกำลังจะจับดอกเนี่ย ไปกับย่ามาเหรอ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเอ้ยเนี่ย กัดขาฮะฮะ ฮะ ฮะ ไม่เอา นี่นี่นี่งับขาติ นี่ตัวนี้ตัวดีเลย เดี๋ยวเรารดน้ำต่อก่อน เมื่อกี้เดี๋ยวพาไปดู ประตูโขงกำแพง เดี๋ยวรดน้ำต่อกัน ถ้าสายมามันจะไม่สวยเราต้องดูตอนเช้าๆ อันนี้ปลูกได้สองปีแล้วนะคะทุกคน มันเริ่มสิผลัดใบแล้ว มะม่วงกำลังออกดอก เราต้องฉีดแบบนี้เสมือนให้มันฝนตกเด้อ เพิ่นจั่งสิ อั่น ออกดอกเร็ว มันคือจั่งสิว่าหำบักม่วง เดี๋ยวทางโน้นเดี๋ยวให้เขยหล่าเขาไปรดนะคะทุกคนเราลากสายยางไปไม่ได้ ต้องทำแบบนี้ อ้าย โดนเราแล้ว อันนี้ต้นละมุดนะคะ พืชผักสวนครัวตามด้วยดอกไม้ เดี๋ยวให้เขยหล่าเลามาหดต่อ เพราะว่าเรามือหนึ่งจับกล้อง เราลากสายยางบ่ได้ เฮ้ย อะไรเหรอ ปลีกล้วยเหรอ โอ้ มะโลนโตนเตน ปลีกล้วยคือใหญ่แท้บาดเนี่ย เออ ทีโถ่ หัวปี หัวปีใหญ่คัก ก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ ที่เราพาไปดูตะกี้นี้ ขอบารมีองค์ปกปักรักษา เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอให้โชคๆมันๆเด้อว่าเด้ กล้วยไม้เราก็เป็นดอกสวยงามมาก ต้นนี้มันไม่สีแดงเท่าไหร่ อันนี้ดอกหอมมากเลยนะทุกคน หอมหอม มาสิย้ายไปอยู่หน้าบ้านอีกก่อน อ่า หอมค่ะ อืม วัด โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดเนาะ บ้านยายอยู่ติดวัด ขอบคุณทุกคนจ้า โชคๆหมานๆจ้า